สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮานอยนะคะ ประจำวันที่ 25 มิถุนายน 65 เนาะ เฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ 0 กับ 8 ตัวรองก็คือ 5 กับ 3 นะคะ 0 ก็ 0 0 0 1 0 5 0 6 0 7 0 8 8 ก็ 8 0 8 1 8 3 8 5 8 6 8 7 เอาหัวมันนะ 8 0 5 ก็ 5 0 5 1 5 3 5 6 3 0 3 1 3 5 3 6 หรือจะจับคู่ไขว้อะตรงนี้เนาะนี่ 30 03 35 53 80 08 83 38 เนาะ ถ้าจะรูดก็เน้นรูดตัวเด่นนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปเป็นพิเศษ ตัวเด่น 1 กับ 4 ตัวรองก็คือ 2 กับ 5 1 ก็ 1 0 1 2 1 3 1 4 1 5 1 6 คอเอียงหน่อยเด้อเพื่อนๆเอ้ยหนังสือเรามันเอียง 40 41 42 44 45 46 47 20 21 24 25 51 52 54 55 57 0 2 1 6 4 5 4 5 1 2 1 2 5 เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ แต่จับคู่ไขว้กัน 1 4 4 1 1 5 5 1 1 2 2 1 เนาะ 4 2 2 4 4 5 5 4 เอาอย่างนี้เนาะ ไม่ต้องเสียเงินเยอะ ถ้าจะรูดก็รูดตัวเด่นนะคะ ต่อไปปกติตัวเด่นก็คือ 7 กับ 0 ตัวรองก็คือ 8 กับ 1 ก็ 70 71 74 76 77 79 00 01 04 07 08 09 80 81 86 87 88 89 10 11 13 19 17 18 19 เนาะ เราไม่ได้ใส่ครบทุกตัว จับคู่รูดก็ 7 7 1 1 7 7 0 0 7 7 8 8 7 0 8 8 0 นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปเป็น VIP ตัวเด่นก็คือ 0 กับ 3 ตัวรองก็คือ 6 กับ 9 นะคะ 0 ก็ 0 1 0 3 0 6 0 8 0 9 3 0 3 3 3 5 3 6 3 9 6 0 6 3 6 8 6 9 9 1 9 3 9 5 9 6 9 8 6 9 8 6 8 1 1 9 1 5 9 3 5 0 6 6 0 0 3 3 0 0 9 9 0 ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ เราไม่ให้ตัวรูดเด้อ เราเน้นรูดตัวเด่นเอาเนาะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้เนาะ เมื่อวานนี้ ปกติกับ VIP ไปเข้าเฉพาะกิจกับพิเศษมันสลับกันหมดเลยเมื่อวานนี้ วันนี้เฉพาะกิจปกติแล้วก็ VIP เลขมาแนวทางเดียวกันเด้อพิเศษในต่างจากเขาหน่อยเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้ง4แนวทางนะคะเฮงๆปังๆเด้อ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นมานี้ไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ ศาสตร์แห่งการคำนวณเนาะทำออกมาเพื่อความ บันเทิงแค่นั้นเนาะเอาไปลุ้นกันเพื่อความสนุกสนานนะคะ แต่ถ้าโชคดีก็ดีใจด้วยเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้ง4แนวทางนะคะ เราเน้นรูดตัวเด่นเด้อไม่ให้รูดรวมนะ ถ้าจะรูดรวมก็รูดรวมตัวเลขของเฉพาะกิจเด้อ0385นี่ สำหรับคลิปนี้ก็โชคดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ